มาฟังความเข้าใจด้านภาษาของประโยคคำว่าฟีซะบีลิ่ลลาฮ์จากอิหม่ามนักอธิบายศัพท์หะดีษในยุคอดีต600กว่าปี คำว่าอัสซะบีล อิบนุอาซีรอัลญะซารีบอกว่าคำว่า หนทางหรือทางนั้นฟิลอัสลีในเดิมๆแล้วคืออัตตริก แปลว่าทางแปลว่าถนนแปลว่าถนนหนทางได้หมด วะยุซักกร วะยุอันนัส วะยุซักกร วะยุอันนัส คำเนี่ยอัสซะบีลอัสซุบุลมันจะเป็นมุซักกรก็ได้และเป็นมุอันนัสก็ได้เป็นเพศผู้ก็ได้เป็นเพศเมียก็ได้ตามหลักไวยากรณ์ วะซะบีลุลลอฮิ อามุน เห็นไหมให้พี่น้องฟังนะอิบนุอาซีรอัลญะซารีบอกว่าฉะนั้นแล้วทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันหมายถึงรวมๆมันมีเยอะแยะ ยะกะอะลากุลิอามัลินคอลิซินมันเป็นไปได้หมดสำหรับคนที่จะทำงานในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์อิคลาส อัสตัฆฟิรุลลอฮ์โต๊ะครูอย่าเพิ่งรับประกันตัวเองนะ ว่าเราก็มีอิคลาสอาจารย์คนนี้ก็มีอิคลาสอย่ารับรองตัวเองนะ ท่านพี่น้องอย่าลืมนะ ซอฮาบะเนี่ยท่านฮุซัยฟะบินยามานบรรดาซอฮาบะเยอะแยะไม่ว่าจะอุมัรบินคอตอบถามไถ่กันตลอดว่านี่อยู่กับท่านนบีนบีเคยบอกให้กับเราว่าเราเป็นมุนาฟิกไหม ซุบฮานัลลอฮ์ ท่านพี่น้อง นี่คือความบริสุทธิ์ ของซอฮาบะห์ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพวกเขา ที่เขาขัดเกลาซักฟอกตนเองให้ได้มาซึ่งวะฮีที่แท้จริงและนำปฏิบัติในชีวิตตลอด เช็คตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นมุนาฟิกไหม หวังที่จะฝากให้กับโต๊ะครูทุกคน นะครับ ซะบีลุลลอฮ์อาม ซะบีลุลลอฮ์นั้นมันกว้างความหมายของมัน อะลากุลิอามัลินคอลิซินซูริกะบิฮิตอรีกุตตักรีอัตตะกรุบ คือใช้แนวอันเนี้ยที่กว้างๆเนี่ยทางไปสู่อัลลอฮ์ทางของพระองค์เนี่ยสามารถที่จะ เสียสละหรือต่อสู้ในทางของพระองค์เนี่ยเพื่อไปใกล้ชิดกับพระองค์น่ะมันมีหลายรูปหลายแบบ คำว่าฟีซะบีลิ่ลลาฮ์เนี่ย ไม่จำเป็นที่จำกัดอยู่เฉพาะนักรบอย่างเดียวนี่คือความหมายของอิบนุอาซีรนะอิลัลลอฮ์ตะอาลาบิอาดาอิฟรออิดไม่ว่าจะเป็นการแนวทางนั้นในหนทางของพระองค์นั้นจะเป็นเรื่องฟัรดูจะเรื่องเป็นนาวาฟิลจะเป็นเรื่องอันวะตะตะวะตการสมัครใจนะการเรียนการสอนสมัครใจการเขาเรียกว่าจิตอาสาสังคม นี่ศัพท์รุ่นใหม่ของบ้านเรานะจิตอาสาสังคม วะอิดาอุตลิกัตฟะฮุวะฟิลฆาลิบ นะ ฟีซะบีลิลลาห์ เมื่อไหร่ มีเรื่องการ ซุนนะห์เราทำอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นอาสาเราจิตอาสาเราทำตามซุนนะห์นบี นะ เราทำแบบเนี้ยเพราะมันเป็นฟัรดู นะ ของเป็นวาญิบสำหรับพี่น้องมุสลิมที่เราจะต้องปฏิบัติซึ่งกันและกัน วาญิบสำหรับพี่น้องมุสลิมเวลาให้สลามเราต้องตอบรับสลามเป็นการให้สลามเป็นซุนนะห์วาญิบคืออะไรตอบรับสลามเห็นไหมท่านพี่น้อง อันเนี้ยแค่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นฟีซะบีลิลลาห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวาญิบสอนคนให้รู้จักการตอบสลามถ้าไม่ตอบไม่ได้ฮารอมนะไอ้สลามน่ะเป็นซุนนะห์แต่เราต้องตอบเป็นวาญิบ ถ้าไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่เห็นไม่รู้ไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ว่ากันไป ฟะฮุวะฟิลฆอลิบฉะนั้นแล้วคำว่าฟีซะบีลิลลาห์น่ะโดยส่วนรวมส่วนใหญ่แล้วนะวากิอุนอะลัลญิฮาด ตามความเข้าใจของปราชญ์ ยุคไหนก็ตามเขาจะเข้าใจคำว่าฟีซะบีลิลลาห์น่ะคือนักรบมุญาฮิดีน ฮัตตาซาระลิกัษเราะติลอิสติอมาลกะอันนะฮูมักซูเราะตุนอะลัยฮิ จนกระทั่งเป็นที่รู้กันในหมู่ปราชญ์เอามาบอกต่อๆกันมาสอนกันว่าที่บอกว่าฟีซะบีลิลลาห์นะอย่าไปเข้าใจอย่างอื่นนะนักรบอย่างเดียวที่เราต้องให้ซะกาตได้แต่อย่างอื่นให้ไม่ได้ มันถูกเสี่ยมถูกสอนกันมาแบบนี้ทางด้านภาษา ไม่ได้ถูกเสี่ยมถูกสอนมาโดยจากอัลหะดีษอัลกุรอานจากความเข้าใจของซอฮาบะห์ มันก็เลยเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่โต๊ะครูของเราบางคนจะเอาละเคสขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนที่อาจจะค้นยังไม่เจออาจจะค้นยังไม่ถึงก็ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความอะไรให้ทางนำต่อเขาได้ไปค้นคว้าเจอค้นคว้าถึง